พระเนื้อบนกับพระเนื้อล่าง เนื้อไหนศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน ส่วนใหญ่แล้วทุกคนชอบจองเนื้อไหน ไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะอ่ะจะบอกในมุมมองของโรงงานนะ ในเรื่องของการผลิต เรื่องนี้บางทีลูกค้าไม่รู้หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่โรงงานเราจะคุยกับผู้สร้าง และผู้สร้างเขาก็จะไม่ไปบอกพวกคนจองนะว่าเฮ้ยไอเนื้อนี้นะครับผมใส่มวลสารได้กี่เปอร์เซ็นต์เนื้อเงินผมใส่ได้เท่านี้เนื้อทองคำผมใส่ได้เท่านี้ เนื้อนวะผมใส่เท่านี้เนื้อนู่นเนื้อนี่ผมใส่เท่านี้เขาไม่บอกหรอกเขาจะบอกโดยรวมว่ารุ่นเนี้ยเขามีมวลสารอะไรบ้างที่เขาใส่เข้าไปอ่ะอธิบายอย่างนี้ เริ่มที่เนื้อทองคำก่อนนะเนื้อทองคำในประเทศไทยอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์มันคือ เก้าสิบหกจุดห้า ใช่ไหมทองคำ คำถามคือเวลาเราหล่อพระเนื้อทองคำเนี่ย เวลาคุณจองพระเนื้อทองคำเนี่ยคุณอยากให้มันมีอะไรมาผสมไหม อย่างสมมุติว่าคนสร้างเนี่ยเขามีโลหะมวลสารและคุณอยากให้มันมีโลหะพวกแผ่นชนวนทองดงทองแดงทองเหลืองปนอยู่ในกระแสเนื้อทองคำไหม คุณก็ไม่อยากและคนสร้างก็ไม่อยากเหมือนกันเพราะมันมีปัญหาเวลาเขาไปยิงเปอร์เซ็นต์ คนเล่นคนจองในอนาคตเวลาเขาไปยิงเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันโชว์ออกมาว่าเฮ้ยทำไม องค์นี้มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วะทำไมทองมัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออย่างที่บอกถ้าคุณต้องการเอามวลสารชนวนเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อทองคำมาถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้แต่มันมีปัญหาเรื่องเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันจะลดแล้วเวลาเขาไปเล่นกันมันก็มีปัญหาแล้วมันก็ดามงดราม่าอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลย วิธีแก้ไขคืออะไรวิธีแก้ไขก็คือทำให้ชนวนอันนั้นมันกลายเป็นผงซะ อุปมาเหมือนมวลสารเนี่ยเป็นผงครีมแล้วเราก็ใส่ลงไปในกาแฟซึ่งก็เป็นเนื้อทองคำอ่ะเราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะ แล้วเวลาคุณกินกาแฟอ่ะคุณใส่ครีมแค่นั้นแล้วคุณคนเนี่ยรสชาติมันเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนใช่ไหมแสดงว่าทั้งแก้วอ่ะต่อให้เราใส่ไปมากใส่ไปน้อยยังไงมันมีผลต่อรสชาติถูกไหมโลหะก็เหมือนกันมวลสารที่เราใส่ไปก็เหมือนกันต่อให้เป็นทองคำเราใส่ไปหน่อยนึงอานุภาพของมวลสารมันจะกระจายเข้าไปรวมกันหมด เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเนื้อทองคำใส่ได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ว่าคุณจะใส่มากหรือคุณจะใส่น้อย ไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของมวลสารตามความเชื่อที่ลูกค้าเชื่อกันเนี่ยถ้าเขาจะใส่เขาใส่ได้แต่ทีนี้อ่ะลองลงมาอย่างเนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินคุณจะใส่ไหมมันก็เหมือนกันพอคุณใส่มากไปใช่ป่ะเปอร์เซ็นต์เนื้อเงินมันจะต่ำมันจะมีผลต่อผิวโลหะของเนื้อเงินคุณเคยเจอไหมอย่างเหรียญเนื้อเงินอ่ะเดี๋ยวกลับเป็นสีแดงมั่งเดี๋ยวกลับเป็นสีอมดำมั่งน้ำเงินมั่งคือโรงงานแต่ละโรงงานอ่ะสูตรเขาไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเอาเนื้อเงินร้อยไปหล่อมันก็จะนิ่มเกินไปแต่ถ้าเราเอาเนื้อเงินน่ะผสมด้วยตัวโลหะบางชนิดเข้าไปมันก็จะแข็งขึ้นอย่างสมมติกรอบเงินน่ะใครเคยเจอกรอบเงินเนี่ยพอเราซื้อมาเราใช้ไปสักพักนึงอ่ะโดนเหงื่อโดนอะไรอ่ะมันขึ้นออกแดงๆถูกป่ะอันนั้นน่ะคือเปอร์เซ็นต์เขาต่ำมันก็จะมีผลตรงนี้อย่างเหรียญเนื้อเงินหรือจะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันคือเปอร์เซ็นต์มันก็จะต้องอยู่ในที่เป็นมาตรฐานถ้าเราจะเอามวลสารมาใส่คือถ้ามันเยอะมากสัดส่วนมันเสียเปอร์เซ็นต์มันก็เสียชิ้นงานออกมามันก็จะเป็นปัญหาอย่างที่บอก นี่แหละคือปัญหาของเนื้อบนอย่างเช่นพวกทองคำอย่างเช่นพวกเนื้อเงินจะเจอปัญหานี้ในการใส่มวลสารและที่สำคัญก็คือพวกเมฆพัดเมฆสิทธิ์ เนี่ยอีกสองเนื้อนี้ด้วยใส่เยอะไม่ได้เลยคือใส่เยอะปั๊บมีผลต่อผิวโลหะแล้วมันจะไม่เป็นมาตรฐานและผิวก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นอยากได้มวลสารเน้นๆนะให้ไปเช่าแต่เนื้อล่างเพราะเนื้อล่างเนี่ยผู้สร้างเนี่ยเขาอัดอัดอัดได้เต็มที่เลย เพราะอะไรเพราะมันไม่ค่อยมีผลกับผิวของเนื้อล่าง อ่ะอย่างสมมติเนื้อล่างเป็นเนื้อชนวนเนี่ยก็ผสมมาจากทองเหลืองกับทองแดงเป็นหลักถูกป่ะแล้วชนวนมวลสารส่วนใหญ่มันก็ทำมาจากทองเหลืองแผ่นทองเหลืองแผ่นทองแดงแล้วก็เป็นก้านเทมาจากทองเหลืองทองแดง มันก็เป็นโลหะประเภทเดียวกันพอมันมารวมกันอ่ะผิวมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิม เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาโรงงานจะใส่โลหะให้ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วอ่ะโลหะที่ลูกค้าเอามาให้อ่ะเราจะเลือกเอาโลหะพวกนี้ไปใส่ในเนื้อล่างได้มากที่สุด